เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเราอยากทราบจุดประสงค์ จุดประสงค์ที่สร้างตลาดศาลาดินหมู่บ้านศาลาดินขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็ป้าหลิมเป็นเลขาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมหาสวัสดิ์นะชื่อจริงชื่ออุไรสวัสดิ์แดง ถ้าหนูถามว่าจุดประสงค์ในการสร้างงานสร้างอาชีพของจุดแหล่งท่องเที่ยวบ้านศาลาดินมันมีที่มาที่ไปเริ่มแรกเลยเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปีสองศูนย์ คือตั้งมาเป็นแค่กลุ่มแม่บ้านแล้วก็มาปี สี่แปดเปลี่ยนมาเป็นวิสาหกิจชุมชนก็เป็นการแปรรูปแปรรูปในที่นี้คือแปรรูปทุกอย่าง ที่พร้อมกินพร้อมขายพร้อมปลูกก็คือในที่เนี้ยมันเป็นหมู่บ้านเกษตรกรนะคะก็สมัยนั้นก็อยู่ในเนื้อที่นาพระราชทานก็คือที่นาพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็ทรงเข้ามาให้ปฏิรูปที่ดินก็คือในกรณีของเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ปฏิรูปอะนะก็คือของจังหวัดใครจังหวัดมันเข้ามาสอบถาม ว่าของเราอ่ะจะทำยังไงเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและอยู่ได้ ก็เลยเกิดอาการเขียนแบบใบฎีกาไปว่าเราต้องการที่จะเรียนเรื่องการแปรรูป ก็คือถามว่าแปรรูปอะไรเราก็คือส่งไปเลยว่าเราต้องการแปรรูปข้าวให้มีมูลค่าเพิ่มปีห้าแปดก็มาทำการระดมระดมความคิด ในชุมชนว่าเราจะทำยังไงแต่ว่าแม่เขาเก่งตรงที่ว่าเขาเป็น ครูภูมิปัญญานะคะก็ ระดมแล้วก็เรียกเรียกรุ่นป้าๆมานะเก้า เก้าชุมชนทั่วประเทศ อ่าเก้าชุมชนที่ได้เป็นหมู่บ้านนำร่องหนึ่งในนั้นมีศาลาดินคำว่าศาลาดินเนี่ยคือทางอาจารย์ศิลปศาสตร์ของมหาลัยมหิดลมาจุดให้มันเกิด เพราะว่าศาลาดินเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ไม่สมควรจะเอาไปเล่าต่อ แต่มันเป็นเจ็ดศาลาจากกรุงเทพมาถึงบ้านเรา คือเราอยู่ศาลาที่เจ็ด ว่าศาลาดินมันคืออะไร มันคือศาลาที่เขาสร้าง ไว้สมัยพระเจ้าเจ้ารัชกาลที่สี่ ที่ท่านทรงขุดคลองมาถึงรัชกาลที่ห้าคือทุกคนจะดูพระมหากษัตริย์เสด็จทางคลองก็ต้องแอบดู เขาก็จะเป็นศาลาริมน้ำแต่จริงๆแล้วศาลาดินจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ที่ว่ามาจุดประสงค์แอบดูพระมหากษัตริย์ศาลาดินจริงๆคือชาวบ้านที่เนี้ย ต้อง เก็บศพแต่ต้องขุดดิน ขุดดินเพื่อที่จะไปแปะหน้าซองศพเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าช่วงปีห้าเก้าอ่าสร้างตลา ขึ้นมาหน้าชุมชน
อืม
ตลาดเราไม่ได้หวังอะไรหวังให้คนมีถั่วสองโลมีมะม่วงห้าโลมีอะไรเข้ามามีกล้วย
เป็น รายได้ในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
เป็นรายได้ในชุมชนให้คนที่ เขาไม่ได้มีรายได้ในการท่องเที่ยวได้เกิดรายได้
ลูกคือมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนหลายตัวมากครับอย่างนี้คุณป้า represent อ่าอะไรบ้างครับ
อืมของเราจุดเด่นนะมันจะเป็นนาบัวนะปัจจุบันนะ
อาบัว
เป็นนาบัวชาเกสรบัวสิ่งที่แปรรูปจากบัวจุดเด่นนะคะเมี่ยงบัว
อ๋อ เมี่ยงบัว
เมี่ยงบัวหลวงแล้วก็ใครมาพระเอกนางเอกของเราก็คือนางเอกคือบัว
ครับ บัว
พระเอกคือข้าวตัง
ข้าวตัง
ข้าวตังที่แปรรูปจากข้าวเป็นสินค้าเกษตร
อ๋อ
ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นเครื่องทำข้าวตังค่ะที่มีทุกบ้าน ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นครัวสำหรับให้นักท่องเที่ยวนะคะมาทำข้าวตังค่ะ
แล้วรองลงมาก็เป็นสินค้าเกษตรที่แปรรูปมะม่วงกวนกล้วยตากอ่าไข่เค็มไข่เค็มมันเป็นอาชีพที่เราอยากจะเลิกแต่เราเลิกไม่ได้เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นคนบุกเบิกช่วย
อ๋อ
กลุ่มที่เลี้ยงเป็ด
ครับ
แล้วตอนนี้บ้านเราไม่มีใครเลี้ยงเป็ดแล้วเราก็อยากเลิกแต่ ชาวบ้านที่เคยกินเคยใช้เคยซื้อมาแล้วไม่ได้กินไม่ได้ซื้อเขาก็บ่นเขาก็บ่นเขาก็ว่าใช่
จะบอกว่าติดใจในรสชาติใช่ไหมครับผม
ก็คือหม่าม้าเนี่ยเขาได้สูตรจากพระเทพมา
อ๋อเป็น
อ่าเพราะว่าได้ทำไข่เค็มแล้วไปช่วยคนที่เป็นคอหอยพอก อ่าที่ท่านเสด็จมาที่หมู่บ้านมหามงคลแล้วท่านก็เอาสูตรโยนให้กับประธานกลุ่ม
อืม
อ่าท่านบอกว่าถ้าทำแล้วก็ขอให้เกิดประโยชน์และท่านก็
ที่บอกว่ามีล่องเรืออันนี้จะมีไปที่ไหนบ้างคะ
ใช่ ล่องเรือของเราจะเป็นสี่จุดอย่างที่ป้าหลิมบอกของเซนเตอร์ที่ร้านกาแฟ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เพนคนที่คุยกับหนูมาเย็นนะเราก็เลยตั้งจุดตรงนี้ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งเป็นท่องเที่ยวบ้านศาลาดินก็คือมาที่นี่ก็เสาร์อาทิตย์จะได้เจอตลาดด้วย
แล้วกาแฟตอนนี้ อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเจอแค่ร้านค้าชุมชนไม่กี่ร้านแล้วก็จุด
อ๋อ
จุดของการแปรรูปกับจุดในการที่สาธิต
อ๋อครับครับ
อ่า
อ๋อก็คือว่าตลาดชุมชนบ้านสารดินนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับผม
เสาร์อาทิตย์ค่ะนักขัตฤกษ์ก็ไม่เปิดให้มี
อ่ะครับป้าแล้วในนี้ก็จะเหมือนจะเป็นโบรชัวร์นะครับ
ค่ะ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสารดินนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการมาเที่ยวนะครับอย่างเรือลำละสามร้อยห้าสิบบาทนี่นั่งได้ประมาณกี่ท่านนะครับ
อ่าหกท่านค่ะ
หกท่านนะครับ
หกท่านสำหรับไซส์ปกติเพราะหัวละร้อยเนี่ยเราเก็บเฉพาะนักท่องเที่ยว
เที่ยว
เด็กต่ำกว่าหกขวบเราก็ไม่เก็บ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพวกผมเพราะผมรู้สึกว่าถ้าแบบบางคนที่สะดวกที่จะมาเองไม่ได้มากับไกด์ก็จะได้ทราบว่าสินค้าแต่ละอย่างของที่นี่จะเป็นราคาของชุมชน
ได้ ได้ ราคาชุมชน
อย่างในรูปเนี้ยครับผมผลิตภัณฑ์นี้น่าทานหลายอย่างมากๆครับอย่างเช่นแบบข้าวตังกล้วยฉาบอย่างใครที่มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับก็สามารถมีบริการได้อยู่ที่บ้านข้าวตังเป็นการสาธิตทำข้าวตังแล้วก็พร้อมทานได้เลยใช่ไหมครับผม
อืม ใช่ สาธิต ใช่พร้อมทานทานไม่อั้นด้วย
อื อืมมาแต่อยากมาเลยครับ
อ่าเรื่องจริง
อ่าส่วนวัดสุวรรณารามนี่จะมีการให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมครับ
ให้อาหารปลาค่ะ เราจะเตรียมอาหารปลาให้หนึ่งขวดต่อหนึ่งท่าน
ต่อหนึ่งท่าน
อ่า แล้วก็ welcome drink ที่บ้านปากข้าวหนึ่งขวด แล้วก็ welcome drink ที่บ้านนาบัว เป็นชาเกสรบัวหนึ่งขวดนะคะ
ชาเกสร
อ่า ราคานี้ก็คืออยู่ในราคาหัวละหนึ่งร้อยก็ถ้าไปบ้านปักข้าวเขาก็จะให้เรียนเรื่องการแกะเนื้อเยื่อฟักข้าวแปรรูปนู่นนี่นั่น และแต่อัตลักษณ์ของแต่ละวันมันจะสอนไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาแปรรูปหลายอย่าง แล้วก็ไปที่ป้าหลิมบอกบ้านที่ไปวัดสุวรรณเนี่ยคือเราจะให้ยิงโด่งมานาบัวก่อน
ครับ
เพราะมานาบัวเนี่ยเขามีบัวดอก อ่า บางคนก็
ถ่ายรูปสวย
อ่า ถ่ายรูปสวยงามแต่ว่าช็อปบัวเพื่อไปไหว้พระที่วัดสุวรรณอ่า
ได้ ชอบ อ๋อ
ก็คือตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์
ครับผม อย่างตัวข้าวตังที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีลายหลากหลายมากเด็กๆน่าจะชอบนะครับ
อ่า ใช่ อ่าใช่คือตัวเนี้ยมันจะเป็นในลักลักษณะเที่ยวไปแบบครอบครัว
อ๋อ
แล้วก็เป็นในลักษณะที่พาลูกเที่ยวเสาร์อาทิตย์แล้วก็เขาจะมี
ถ้ามันและอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับ
อ่าใกล้กรุงเทพแล้วก็เป็น one day trip แต่ถ้าใครอยากค้างคืนแล้วก็มีโฮมสเตย์ศาลาดินรองรับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะ
และนี่นะคะเป็นสถานีรถไฟวัดสุวรรณที่ทำให้เราสามารถมาถึงวัดสุวรรณได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ วัดสุวรรณจะอยู่ทางนู้นนะคะ
วัดสุวรรณนะคะ เราสามารถนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นไปบนสะพาน แล้วขับตามทางนี้ได้เลยค่ะ